การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าอันเงียบสงบ มีครอบครัวชาวนาอาศัยอยู่ด้วยกัน ครอบครัวนี้ประกอบด้วย พ่อ แม่ และลูกสาวตัวน้อย ชื่อน้องแป้ง พ่อแม่ของน้องแป้งมีอาชีพทำนา พวกเขาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และความเอื้ออาทรต่อกัน วันหนึ่ง ในช่วงเช้าของฤดูร้อน น้องแป้งตื่นแต่เช้าเพื่อไปเก็บผักและผลไม้ในป่าข้างบ้าน ขณะที่เธอกำลังเดินตามทางเดินแคบๆ ที่มีต้นไม้สูงใหญ่เรียงราย เธอสังเกตเห็นแสงระยิบระยับส่องออกมาจากใต้โคนไม้ใหญ่ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น น้องแป้งจึงเดินเข้าไปใกล้ๆ และพบเมล็ดข้าวสีทองส่องแสงระยิบระยับเหมือนเพชรเล็กๆ เมล็ดข้าวนั้นดูแตกต่างจากข้าวทั่วไป มีความสวยงามและแปลกประหลาด น้องแป้งค่อยๆเก็บเมล็ดข้าวนั้นใส่กระเป๋า แล้ววิ่งกลับบ้านด้วยใจเต้นแรง เธอคิดว่า นี่ต้องเป็นข้าวสารวิเศษแน่ๆ ถ้าแม่เห็นต้องดีใจมากเลยนะ เมื่อกลับถึงบ้าน น้องแป้งรีบวิ่งไปหาพ่อแม่ และโชว์เมล็ดข้าวสีทองให้พวกเขาดู แม่ของน้องแป้งอุทานด้วยความตื่นเต้นว่า โอ้โห ข้าวอะไรนี่ สวยจังเลย เรามาลองหุงดูสักครั้งสิ พ่อของน้องแป้งพยักหน้าและยิ้มด้วยความสงสัย แต่ก็เต็มไปด้วยความหวังว่า อาจจะเป็นข้าวที่วิเศษจริงๆ ทั้งครอบครัวจึงนั่งรอบหม้อหุงข้าว พอนำข้าวสารสีทองใส่หม้อ และเติมน้ำลงไป ข้าวเริ่มหุงสุก และส่งกลิ่นหอมฟุ้งทั่วห้อง กลิ่นข้าวนั้นหวานหอม ผสมกับแสงทองของเมล็ดข้าว ทำให้ทุกคนตื่นเต้น เมื่อข้าวสุกและทุกคนตักข้าวใส่จาน พ่อแม่และนันแต้งลองชิมเพียงคำแรกเท่านั้น ทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข หัวเราะดังลั่นบ้าน หัวเราะจนตักข้าวตกลงพื้น หัวเราะจนแทบลืมหิว น้องแป้มตื่นเต้นมาก เธอกอดแม่และพูดว่า แม่ ข้าวสารวิเศษนี้มันทำให้เราหัวเราะได้นะ แม่ยิ้มและบอกว่า ใช่ลูก ข้าวนี้ไม่เหมือนข้าวธรรมดา มันทำให้หัวใจเราสดใสและมีความสุข เราต้องเก็บรักษาไว้ดีๆนะ พ่อของน้องแป้งพยักหน้าแล้วพูดว่า ถ้าเรามีข้าวสารวิเศษทุกวัน ชีวิตเราคงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขแน่ๆ ตั้งแต่วันนั้น ครอบครัวน้องแป้งจึงได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์ของข้าวสารวิเศษ ทุกมื้ออาหารเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม แต่ทั้งครอบครัวก็ยังไม่รู้ว่าข้าวสารวิเศษนี้ไม่ได้มีฤทธิ์เพียงแค่ทำให้หัวเราะเท่านั้น มันยังซ่อนความลับบางอย่าง ที่รอให้พวกเขาค้นพบในวันข้างหน้า
หลังจากที่ครอบครัวน้องแป้งได้พบกับข้าวสารวิเศษ ทุกมื้ออาหารในบ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม น้องแป้งรู้สึกตื่นเต้น และอยากให้เพื่อนบ้านได้มีความสุขเหมือนครอบครัวของเธอบ้าง เช้าวันหนึ่ง น้องแป้งถือข้าวสารวิเศษไปบ้านเพื่อนบ้าน ก่อนที่แสงแดดจะส่องถึงทุ่งนา เธอเดินไปบ้านคุณตาทอง คุณยายหวาน และเด็กๆเพื่อนบ้านที่มักจะเล่นด้วยกันในหมู่บ้าน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูเอาข้าวสารวิเศษมาฝากค่ะ น้องแป้งพูดด้วยรอยยิ้มสดใส คุณยายหวานสงสัยเล็กน้อย แต่ก็รับข้าวสารสีทองด้วยความดีใจ ข้าวอะไรนี่ ทำไมมันสวยเหมือนทองเลยนะ คุณยายถาม น้องแป้งอธิบายอย่างตื่นเต้นว่า นี่คือข้าวสารวิเศษค่ะ ถ้าเราหุงกิน เราจะมีความสุขและหัวเราะได้ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ชาวบ้านทุกคนตื่นเต้นมาก จึงรีบกลับบ้านไปหุงข้าวสารวิเศษ พอข้าวสุก หอมฟุ้ง และเปล่งประกายเหมือนแสงทอง ชาวบ้านตักข้าวใส่จาน และลองชิมเพียงคำแรก ทันใดนั้นเอง ทุกคนหัวเราะออกมาอย่างไม่หยุด ทั้งหัวเราะ ทั้งร้อง และตบมือด้วยความสนุกสนาน คุณตาทองหัวเราะจนเกือบล้มเก้าอี้ ส่วนเด็กๆวิ่งเล่นไปมา แล้วหัวเราะด้วยความร่าเริง คุณยายหวานพูดด้วยเสียงหัวเราะ ข้าวสารวิเศษนี่มหัศจรรย์จริงๆนะ ฉันไม่เคยหัวเราะขนาดนี้มานานแล้ว ข่าวเรื่องข้าวสารวิเศษแพร่ไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าทุกครอบครัวก็พากันมาที่บ้านของนางแป้ง เพื่อขอแบ่งข้าวสารวิเศษมาลองหุงกิน แต่ข้าวสารวิเศษไม่ได้มีมากนัก น้องแป้งและครอบครัวจึงตั้งกฎว่า เราจะให้ข้าวสารวิเศษเพียงเล็กน้อยต่อครอบครัว เพื่อให้ทุกคนได้ลอง และต้องดูแลไม่ให้หมดไปเร็วเกินไป เมื่อชาวบ้านทุกคนกินข้าวสารวิเศษ ความสุขและเสียงหัวเราะได้แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน คนที่เคยขี้เกียจหรือเศร้าใจ ก็เริ่มช่วยงานบ้าน ช่วยเพื่อนบ้าน และยิ้มแย้มแจ่มใส เด็กๆที่เคยทะเลาะกันตอนเล่นกันในทุ่งนา ต่างก็จับมือหัวเราะด้วยกัน พ่อแม่ของน้องแป้ง ยิ้มและรู้สึกภาคภูมิใจที่เห็นผลจากความดีใจของน้องแป้ง และความสุขของข้าวสารวิเศษไม่ได้จำกัดอยู่ในบ้านของพวกเขาอีกต่อไป แต่แล้ววันหนึ่ง น้องแป้งสังเกตเห็นว่าข้าวสารวิเศษเหลือน้อยลงเรื่อยๆ ทุกคนเริ่มกังวลว่าจะไม่พอใช้ น้องแป้งจึงคิดว่า ถ้าเราจะให้ทุกคนมีความสุข เราต้องหาวิธีดูแล และปลูกข้าวสารวิเศษให้มากขึ้น ไม่งั้นความสุขของชาวบ้านอาจหายไป นั่นทำให้ครอบครัวน้องแป้ง เริ่มวางแผนที่จะปลูกข้าวสารวิเศษ และเรียนรู้เคล็ดลับการดูแลข้าวสารวิเศษ เพื่อให้หมู่บ้านเต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะตลอดไป
ข่าวเรื่องข้าวสารวิเศษจากหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้แพร่ไปไกล จนถึงหูเจ้าเมืองคนหนึ่ง เจ้าเมืองเป็นคนที่รักความมั่งคั่งและความสุข แต่เขาไม่เคยมีความสุขอย่างแท้จริงในชีวิต เขาจะยินเรื่องข้าวสารวิเศษว่า หากใครหุงและกินเข้าไป จะหัวเราะและมีความสุขได้ทั้งวันทั้งคืน เจ้าเมืองจึงคิดว่า ถ้าเรามีข้าวสารวิเศษนี้ เมืองของเราก็จะเต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ ทุกคนจะรักเรา แล้วเราจะเป็นเจ้าเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วันหนึ่ง ทหารของเจ้าเมืองถูกส่งมาที่หมู่บ้าน พวกเขามาถึงบ้านของน้องแป้ง พร้อมคำสั่งจากเจ้าเมืองว่า
หลังจากเหตุการณ์กับเจ้าเมืองผ่านไป หมู่บ้านน้องแป้งกลับคืนสู่ความสงบ แต่ครอบครัวของเธอรู้สึกว่าข้าวสารวิเศษยังมีปริมาณจำกัด หากไม่ดูแลให้ดี ความสุขของชาวบ้านอาจหายไปได้ น้องแป้งจึงเสนอไอเดียว่า แม่คะพ่อคะ เราน่าจะลองปลูกเมล็ดข้าวสารวิเศษลงในทุ่งนา แล้วดูแลมันเหมือนต้นไม้ธรรมดา ข้าวจะได้โตขึ้น แล้วเราจะมีพอแบ่งให้ทุกคนกินทุกวันค่ะ พ่อของน้องแป้งพยักหน้าอย่างเห็นด้วย ถูกต้องลูก เราต้องดูแลมันเหมือนข้าวธรรมดา แต่ต้องใส่ใจมากขึ้น เพราะนี่ไม่ใช่ข้าวธรรมดา มันวิเศษจริงๆ ครอบครัวน้องแป้งเริ่มลงมือทันที พวกเขาไถมา เตรียมดิน รดน้ำ และใส่ปุ๋ยอย่างระมัดระวัง น้องแป้งพูดกับต้นข้าวทุกวันว่า ข้าวสารวิเศษจ๋า โตขึ้นให้เต็มที่นะ ลูกจะได้แบ่งความสุขให้ทุกคนในหมู่บ้านค่ะ วันแล้ววันเล่า ข้าวสารวิเศษเริ่มงอกขึ้นมาเป็นต้นสูงสีเขียวสดใส แตกใบและช่อดอกสีทองอ่อนๆ ที่เปล่งประกายเหมือนแสงแดดยามเช้า ชาวบ้านที่เดินผ่านมาเห็น ต่างก็ประทับใจ ข้าวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ คุณตาทองพูด ดูสิ ใบข้าวมันสวยและสดใสเหมือนข้าวเทพเจ้าเลย เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ต้นข้าวสารวิเศษเติบโตเต็มทุ่งนา พอถึงฤดูการเก็บเกี่ยว ข้าวเริ่มเปลี่ยนเป็นเมล็ดสีทองสวยงามมาก น้องแป้งและครอบครัวช่วยกันเก็บเกี่ยวอย่างระมัดระวัง พวกเขาไม่รีบเก็บทั้งหมดในคราวเดียว แต่แบ่งเป็นส่วนๆ เพื่อให้ยังเหลือเมล็ดให้โตต่อไปอีกได้ พอข้าวสารวิเศษถูกเก็บ พ่อแม่ของน้องแป้งสอนเธอว่า ลูกเอ๋ยข้าวสารวิเศษนี้จะมีค่ามาก หากเราแบ่งปันอย่างมีความรักและเอื้ออาทร ชีวิตของทุกคนในหมู่บ้านจะเต็มไปด้วยความสุข เมื่อชาวบ้านได้กินข้าวสารวิเศษ ความสุขและเสียงหัวเราะก็กลับมาอีกครั้ง เด็กๆวิ่งเล่นด้วยความสนุกสนาน หัวเราะดังลั่นไปทั่วทุ่งนา ผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือกันทำงานในหมู่บ้านด้วยความเต็มใจ น้องแป้งมองทุ่งข้าวสารวิเศษที่ส่องแสงระยิบระยับในยามเย็น และคิดในใจว่า ถ้าเรารักษาและดูแลมันอย่างดี หมู่บ้านของเราจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขตลอดไป พ่อของน้องแป้งยิ้มให้ลูกสาว ใช่แล้วลูกข้าวสารวิเศษไม่ได้เป็นเพียงข้าวธรรมดา แต่มันเป็นของขวัญจากป่าลึกที่สอนให้เรารู้จักความเอื้อเฟื้อและความสุขที่แท้จริง ตั้งแต่นั้นหมู่บ้านน้องแป้งก็กลายเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความรื่นเริงและเสียงหัวเราะ ผู้คนเรียนรู้ว่าการแบ่งปันและดูแลสิ่งดีๆรอบตัวทำให้ชีวิตทุกวันมีความสุขและอบอุ่น แต่ความสุขนี้ก็ยังมีความลับอีกอย่างหนึ่งซ่อนอยู่ นั่นคือข้าวสารวิเศษยังมีพลังบางอย่างที่รอให้ใครสักคนค้นพบในอนาคต หลังจากที่ครอบครัวน้องแป้ง ปลูกและเก็บเกี่ยวข้าวสารวิเศษ หมู่บ้านก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ทุกครอบครัวต่างช่วยเหลือกัน ทำงานร่วมกัน และแบ่งปันข้าวสารวิเศษให้เพื่อนบ้านและผู้มาเยือน น้องแป้งเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่ใจดี เธอสอนเด็กๆในหมู่บ้านให้รู้จักการแบ่งปัน และดูแลสิ่งดีๆรอบตัว ไม่เพียงแค่สอนให้แบ่งข้าวสารวิเศษ แต่ยังสอนให้เด็กๆรู้จักช่วยเหลือคนอื่นด้วยความรักและความเมตตาด้วย ทุกเช้า เมื่อแสงแดดส่องลงมาที่ทุ่งนา ข้าวสารวิเศษก็จะเปล่งประกายระยิบระยับเหมือนทอง เหมือนกำลังยิ้มให้ชาวบ้านเห็น ชาวบ้านทุกคนรู้สึกอบอุ่นใจเมื่อได้มองทุ่งข้าวสีทองนั้น และหัวเราะร่าเริงไปด้วย เด็กๆ ชอบวิ่งเล่นในทุ่งข้าว พวกเขาเล่นซ่อนหา แข่งวิ่ง และหัวเราะร่าไปพร้อมกับเสียงนกร้อง และลมพัดผ่านใบข้าว แม่บ้านหัวเราะกับลูกๆ ขณะที่กำลังหุงข้าวสารวิเศษให้ทุกคนกิน คุณตาทองและคุณยายหวานนั่งหัวเราะพร้อมกับเพื่อนบ้าน ฟังเสียงหัวเราะของเด็กๆ แล้วพูดว่า ข้าวสารวิเศษนี้ไม่ได้มีค่าที่ตัวมันเอง แต่มันทำให้หัวใจของเรามีความสุขและอบอุ่น ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่เราแบ่งปันให้กันและกัน พ่อแม่ของน้องแป้ง ยิ้มและพยักหน้า พวกเขารู้สึกภาคภูมิใจที่เห็นหมู่บ้านเปลี่ยนไปจากความเงียบสงบแต่เคร่งเครียด กลายเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความรัก ความอบอุ่น และเสียงหัวเราะก้องกังวานตลอดวัน น้องแป้งมองทุ่งข้าววิเศษและพูดในใจ เราจะดูแลข้าวสารวิเศษนี้อย่างดีที่สุด และสอนให้ทุกคนรู้จักแบ่งปัน ความสุขของหมู่บ้านจะอยู่กับเราตลอดไป เวลาผ่านไป ชาวบ้านทุกคนยังคงใช้ชีวิตด้วยความสุข พวกเขาเรียนรู้ว่าข้าวสารวิเศษไม่ใช่เพียงแค่ข้าวที่ทำให้หัวเราะได้ แต่เป็นบทเรียนที่สอนให้รู้จักความเอื้อเฟื้อ รักใคร่ และช่วยเหลือกัน แม้วันใดที่เด็กๆโตขึ้น และเริ่มมีครอบครัวของตนเองแล้ว ข้าวสารวิเศษก็ยังคงอยู่ และพวกเขาสอนลูกๆของตนเองให้รู้จักการแบ่งปันเช่นเดียวกัน หมู่บ้านน้องแป้งจึงเป็นหมู่บ้านหัวเราะอย่างแท้จริง ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะก้องกังวานตลอดวัน และนี่คือความมหัศจรรย์ของข้าวสารวิเศษ ข้าวสารที่ไม่เพียงแค่ให้ความอิ่มท้อง แต่ให้ความอบอุ่นใจ ให้บทเรียนในการแบ่งปัน และสร้างความสุขให้หมู่บ้านตลอดไป ทุกครั้งที่มีใครถามว่า ความสุขคืออะไร ชาวบ้านจะยิ้มและตอบว่า ความสุขคือการแบ่งปันหัวเราะ รัก และความอบอุ่นให้แก่กัน เหมือนข้าวสารวิเศษของเรา และหมู่บ้านน้องแป้งก็ยังคงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ความรัก และข้าวสารวิเศษที่ส่องแสงระยิบระยับ ราวกับกำลังบอกทุกคนว่า ความสุขแท้จริงนั้นอยู่รอบตัวเราเสมอ